カタパルトデッキ開放。モビルスーツ隊、順次発進してください。作戦開始。
โอเค สวัสดีครับผม tofu มาสเตอร์นะครับผม Gundam Battle Operation 2 นะครับผม วันนี้อยู่กับเจ้า Doven Wolf นะครับผมนะเพิ่งเปิดกล่องได้มานะครับผม ถึงคลิปจะขาดช่วงไปแป๊บหนึ่งก็ตามนะครับผมนะ แอบกังวลรูปทีมผมพอสมควรนะครับผมนะ เพราะว่ามี โคตรสมดุลน่ะ แดง2ฟ้า2เหลือง2แต่ที่แปลกที่สุดก็คือ ซีซาทีม A 2ตัวแล้วก็ไอ
味方の救援信号を
รีเซลเขาเรียกว่าอะไรรีเซล defenser unit อะนะครับผมนะ ซึ่งไอ้จริงๆอะตัวผมมันค่อนข้างโอ้โหไอ้เหี้ยนี่มาอีกแล้ว โอ้ย โอ้โหกูตันไม่ออกจ้า โอ้โห ไอ้เหี้ยเซขู โคตรน่ารำคาญเลย อยู่ที่กลิ่นเพื่อนผมแล้วอย่างเงี้ย
撃破されました。
ผมทำอะไรไม่ค่อยได้หรอก
再出撃
เจอเซขูปัด missile อย่างเงี้ย
してください。
สู้ยาก
味方機が撃破されました。
กูทำไม่ทันขัดคำ บอกแล้วทีมทรงนี้มันไม่ค่อย work
出撃お願いします。
ไม่รู้มันจะเอา stealth 2มันทำเหี้ยมันจะเอา stealth 2มันทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
味方機が敵モビルスーツ。
เฮ้ยกูได้ละตัวหนึ่งเว้ย support ก็เยอะฝั่งเขาก็มีนะทีม A อ่ะไอซีซา แต่แม่งกำลังอ้อมหาผมด้วย ตัวหนึ่งมั้งใช่ป่าวะไม่ใช่ดิคนละตัวกัน
味方機が撃破されました。
ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดแล้วกู
戦闘計画。
ตาย อะไร โอ้ ไป
敵モビルスーツ。
ไอ้กระจอกมึงคิดว่ามึงจะมาใช้วิธีเดิมมึงคิดว่ามึงใช้วิธีเดิมกับกูได้อะ ทุกคนมันต้องมีการเรียนรู้เว้ย มันไม่ใช่บอกกูจะทำ step เดิมๆได้ไอ้หำ
味方が敵モビルスーツ撃破。
จบแค่นั้นแหละ คิวไปเลยเหรอ เล็งใครว่าเล็งกูด้วย โอ้ยตัวนี้ไม่มี สไลด์กลางอากาศเดี๋ยวโคตรเสียเปรียบเลย ผมขออนุญาตยึดแคมป์ก่อนแป๊บนึงนะ ดูเหมือนเพื่อนผมจะคิดเหมือนกันว่ะ ถ้างั้นผมไปแคมป์นี้ก็ได้ไอ้เหี้ยแคมป์นี้ก็ยึดแล้วงั้นกูไปซ่อมก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งแย่งงานกูหมดเลยเอาว่ากูกลับไปซ่อมก็ได้ แต่ความจริง beam ที่ท้องผมยังไม่ได้ลองใช้นะ
地点の制圧確認。
ผมไม่อยากแจกอ่ะผมขออนุญาตซ่อมดีกว่า ถึงแม้ว่าพอเล่นคอสูงๆไปมัน เวลาซ่อมมันจะนานก็ตามนะผมแต่จริงๆก็นานจริงๆแหละเพราะว่า ต่อให้ผมมาประจอดประกบยานอย่างเงี้ยมันก็ repair นานนะผมนะเพราะด้วยความที่ว่ายิ่งคอสูง HP มันยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะ พอแล้วมั้ง พอแล้วไป ผมอยากใช้ beam ที่ท้องมากเลยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Mega Beam Launcher มันแรงนะแต่ว่าโอกาสใช้ผมจะมีหรือเปล่าเพราะว่าเดินโดนประชิดตัวก็คือจบไงเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็มีไง มาอีกแล้วไอ้เหี้ย กูชาร์จรอเลยมา แล้วชาร์จโคตรนานด้วยประเด็น ภาวนาอย่าเพิ่งโดนตุ๋ยแล้วกันกูเนี่ยมองดีๆมองดีๆหาดีๆ เอามึงแหละคิวเบเล่ เดินโง่ๆดีนะ ต้อง group up อะยังไงต้อง group up ไม่ group up แย่แน่ บอก support ดีกว่า เชี่ยใครอยู่ข้างบนกูบอกกูวะ ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนอะไรวะ ไอ้เซขูนี่มันก็จะฝัด missile อย่างเดียวเลยเหรอวะไอ้เชี่ยน่าเกลียดว่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงตก tier จาก700ลงมาเหลือ100เหลือ650นะผมนะก็เป็นอย่างนี้ไง คนเล่นก็ทำแค่อย่างเดียวอะ
攻撃を受けています。
ฝัดแต่ missile อย่างอื่นแม่งไม่ทำหรอก นอกจากฝัด missile แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วก็ยิงไอ้หัวปลีอ่ะทำเงี้ยทำอย่างเงี้ยทำแค่นี้แหละ เซขูอ่ะ จริงๆนะ เอ้ผมไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยทำแค่นี้แหละ กูจะยิงมึงคนเดียวเลยกูจะไม่ให้มึงยืนหรอก มึงมันไม่มีกลิ้งไงกูก็ไม่มีเหมือนกันแล้วกูก็ตัวใหญ่เหมือนมึงด้วย ไอ้เหี้ยเพื่อนเนี่ยที่จะมาช่วยกันในสัตว์ เอาไปเซขูก่อนเด้เหี้ยมึงไม่รำคาญมันบ้างเหรอ มึงไม่รำคาญมันบ้างเหรอเซขูอ่ะ โอ้โห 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 ยากเหลือเกินตัวนี้มันตัวใหญ่ก็จริงอ่ะแต่ว่ามัน ความคล่องตัวมันต่ำมากเลยนะเว้ย ก็อย่างว่าแหละมันตัวยิงนะผมนะใครจะซัด <laughs> ใครจะยัดความคล่องตัวมาให้ผมล่ะมันเป็นตัวยิงอ่ะแล้วมันก็ยืนยากด้วยเพราะว่าตัวฝั่งผมตัวเลดอ่ะมันไม่ใช่ตัวที่แบบบุกประชิดไงบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ใช่ตัวบุกซึ่งหน้า แล้วมัน stealth ด้วย2ตัว แล้วยิง2ตัวโอ้โหแล้วผมรวมผมได้เป็น3ไอ ตัวที่3ผมไม่รู้ชื่อตัวที่3อ่ะจำชื่อไม่ได้อ่ะคล้ายๆกับรีบาโวแต่ไม่แน่ใจว่าใช่รีบาโวหรือเปล่าอ่ะ ถ้าเจอเซขูมาเอาเซขูก่อนเลยอะ
本作戦における拠点の重要度が上昇しました。
เพราะเซขูนี่ไงพูดปุ๊บเห็นปั๊บเลยเหมือนเขวนเซขูแป๊บหนึ่ง
味方が敵モビルスーツ
ไม่ใช่เว้ยคิดไปเองครับผมเนี่ยข้างบน ไอ้เหี้ยมันจะทำงี้จริงอย่างเดียวเหรอวะ
味方機が撃破されました。
เชี่ยน่าเกลียดว่ะ น่าเกลียดว่ะไอ้เหี้ย
味方機が撃破されました。
จิตใจมันจะทำแค่นี้จริงเหรอวะแบบเดินไปฝัด missile เดินไปฝัด missile อย่างเดียวเลย เชื่อแล้วตัวกูแม่งตัวเก่าด้วย
撃破されました。攻撃支援が実施されます。
โอ้โห เหลือกูคนเดียวอีกแล้วไอสัตว์เอากูใหญ่เอากูใหญ่เก่งจริงก็เข้ามาดิ1 นาทีอะกูถ่วงเวลาก็ได้
後方部隊から
เออพี่1 นาทีกูถ่วงเวลาก็ได้กูไม่เข้าก็ได้หนึ่งนาทีอะ
作戦残り時間1分。油断は禁物ですよ。攻撃支援砲撃は失敗に終わりました。
มาดิ กูชาร์จพุงรอเลยไอ้เหี้ยแม่งบัง
慎重に。味方の救援信号を
คิวเบเล่ถ้ามึงไม่ถอยมึงโดนกูแน่บอกไว้ก่อนกูเตือนมึงนะ แต่ที่แน่คือกูมองไม่เห็นเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตาย <laughs> กำลังยิงเลยไอ้กูเพิ่งได้ยิงไอ้เหี้ยให้กูใช้ท่าไม้ตายหน่อยเถอะ
味方機が撃破されました。
สัตว์ คือทำไมคือถึงผมถึงบอกว่าเรียกท่าไม้ตายเพราะว่ามันเป็นปืนที่ damage แรงที่สุดไงผมถึงเรียกว่ามันท่าไม้ตายอ่ะแต่แม่งกูเพิ่งได้ยิงไอ้เหี้ยให้กูได้ยิงแบบสำแดงเดชพลังยิงกับกูห้างเดชเหี้ยมึงไม่ให้กูได้ยิงเลย
出撃お願いします。味方が
สมน้ำหน้า <laughs> เซขูเหรอ
作戦終了。
แม่งเลย สัตว์ วีดิตเออก็วีดิตอิดดิก็ชนะไม่ใช่เหรอเออโอ้โหแต่แอบเสียเปรียบนะ <laughs> พูดตรงแอบเสียเปรียบ เพราะว่าฝั่งผมตัวยิงทั้งสองตัวเออ ไม่สองตัวไม่ใช่ตัวยิงดิผมพูดผิดตัว stealth สองตัวฝั่งเขาแม่งก็สองโอ้โหอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรทีม stealth เลยผมถึงว่าแม่งแปลกๆนะผมนะแต่ผมโชคดีมากเลยนะเว้ย โชคดีตรงไหนแล้วป่ะโชคดีตรงที่ว่าผมไม่ได้โดนไอ้ตัว stealth ล้วงเลยแต่ว่าอาจจะมีตายนะผมว่าถ้าผมได้ผิดรู้สึกว่าผมจะโดน stealth ฟันตายหนึ่งรอบนะถ้าผมจะไม่ผิดนะแต่ว่าผมโดนน้อยมากเลยนะสำหรับตัว stealth เนี่ยนะผมนะโอเคนะผมก็ประมาณนี้แหละแต่ว่าเจ้ารีบาโวไม่ใช่รีบาโวเด็ไม่ใช่รีบาโวว่ะชื่ออะไรนะ Doven Wolf เออไอ Doven Wolf แบบผมพูดตรงๆเลยนะแม่งเป็นตัว patch เก่า patch เก่าคือเป็นตัวเกมแบบเวอร์ชันกับเกมเปิดเซิร์ฟมาใหม่ๆแล้วก็แบบเอามาเล่นน่ะคือจริงๆจริงๆมันค่อนข้างจะแย่พอสมควรนะเพราะว่าอย่าง รีเซล Defensor Unit อ่ะไอสองตัวน่ะเป็นตัวที่แบบว่าผมจำได้ว่าจะมีอยู่สักปืนหรือสองปืนเนี่ยที่เป็นแบบว่าปืนแบบ ไม่จำเป็นต้องชาร์จจริงอ่ะก็สามารถ stun ได้อ่ะผมจำไม่ค่อยได้ เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ค่อยได้นะว่าไอ้สองตัวเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยผมยังไม่เคยเล่นนะผมมีแล้วแหละแต่ว่าผมยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยแบบว่าเอาลงแรงจริงๆจังๆแต่ว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีอยู่นะสักกระบอกสองกระบอกเนี่ยที่แบบว่าเป็นปืนที่แบบว่า ไม่จำเป็นต้องชาร์จยิงอ่ะแล้วก็ตันได้เลยอย่างเจ้า เจสตาซีซาเนี่ยทีม A เนี่ยสองตัวเนี่ยก็ปืนก็ไม่ต้องชาร์จนะเนี่ยแล้วก็ไอตัวที่3เนี่ยแต่ตัวที่3ผมไม่รู้มันชื่ออะไรไงก็ไม่ต้องชาร์จนะ คืออย่างที่บอกไปคือตัวพวก patch หลังๆอย่างพวกเกมเวอร์ชันหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปืนแบบว่าไม่ต้องชาร์จนะยิงได้เลยตันได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถ้าอยากได้ damage ก็ต้องชาร์จเอาแต่ก็ตันได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยความที่ว่า Doven Wolf อ่ะ เป็นตัวที่ลักษณะที่บอกว่าเปิดเกมเปิดใหม่อ่ะปืนหลักของเขาที่เป็นปืน beam ของเขาอ่ะจำเป็นต้องชาร์จเต็มในการยิง stun นะครับผมนะแล้วก็ ปืนที่ท้อง ที่เป็นแบบว่ากระจายอ่ะให้อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับMass Product Double Zelta ซึ่งสามารถพุ่งไปแล้วก็ยิงได้เลยแต่ว่าในคลิปอ่ะผมจะไม่ได้ใช้นะเพราะว่าจังหวะไม่ค่อยมีนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ว่าไอ เซคูเนี่ยนั่นก็ฝัด missile อย่างเดียวเลยผมก็เข้ามาได้เพราะว่าตอนผมกิ้งผมไม่มีmaneuver armor แบบว่ากัน stun ไงแต่ว่าไอชิ้นนี้ก็ชอบบุกเข้ามาเนี่ยเพราะว่าผมเองก็เข้าไปไม่ได้ผมเลยไม่ได้มีโอกาสใช้แบบว่าถ้าพุ่งไปแล้วแบบว่าใส่ beam กระจายอัดหน้าแล้วฟันคือมันก็ไม่ได้หรอกนะครับผมนะแล้วก็อีกอาวุธหนึ่งก็คือ beam ที่หลัง beam ที่หลังผมแอบตินิดนึงตรงที่ว่า beam ที่หลังอ่ะที่มันเป็นสองกระบอกอ่ะมันให้อารมณ์คล้ายๆกับ Gundam Mark Five ที่แบบว่าติดแอนิเมชันยืนเฉยๆก่อนแล้วค่อยยิงอ่ะ ซึ่งตัวละครหลังๆจะไม่มีนะถ้าเกิดว่าไปเทียบกับเจ้า Mass Product Zeta ปืนที่หลังไอ้ปืนสองกระบอกที่หลังอ่ะ กดปุ๊บยิงปั๊บเลยสำหรับ Mass Product Zeta แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่รู้มันติดอะไรนะผมคือกดแต่ปุ๊บมันจะมี delay อะไรสักอย่างอ่ะสักวิหนึ่งหรือ 1.5 วินี่ที่แบบว่าก่อนจะยิงได้นะผมซึ่งค่อนข้างจะช้าพอสมควรแล้วก็อาวุธอีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้มันอาวุธเยอะนะ missile อ่ะมันเป็นลักษณะคล้ายๆกับเจ้า GP02 ที่เป็น missile นะเพราะว่าต้องคำนวณระยะนิดนึงเพราะว่าเป็นการแบบว่าพุ่งไปจากข้างบนแล้วลงมาข้างล่างเพราะงั้นถ้าเกิดว่า ท่านใดที่เล่น GP02 แบบ support เป็นอ่ะผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเล่น missile ได้ไม่ยากเพราะว่า missile อ่ะผมแอบเห็นว่า โดนไม่กี่นัดก็ stun นะแต่ว่าโอกาสใช้ก็ไม่มีเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปคือพอใช้แล้วมันยืนอยู่เฉยๆทำให้ค่อนข้างจะเสียเปรียบพอสมควรนะครับผมแล้วก็ไอ beam พลังยิงใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่า <laughs> ได้ใช้อยู่ทีนึงแหละอีกทีนึงจะได้ใช้แล้วแต่ตายก่อนนะครับผมนะโอเคนั่นก็ประมาณนี้สำหรับ Gundam Battle Operation นะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมสาลีลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผม